ขยับกลับมาดูเรื่องของการปรับตัวในการเรียนรู้จะอยู่ร่วมกับภัยพิบัติในระยะยาวกันหน่อยนะแน่นอนในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของบ้านยกสูงนะครับการปลูกบ้านการสร้างสถาปัตยกรรมให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ อย่างในพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายเองก็มีวงเสวนาครับมีนักวิชาการจากหลากหลายภาคส่วนนะมาถอดบทเรียนเหตุการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่ เนื้อหาสาระประเด็นหลักๆจากการถอดบทเรียนก็คือตอนนี้เชียงใหม่เนี่ยกำลังเผชิญกับภัยหลายด้าน ทั้งภัยธรรมชาติ ทั้งภัยจากการกระทำของมนุษย์ ทั้งความล่อแหลมความเปราะบางของพื้นที่เองที่ทำให้พื้นที่ของเชียงใหม่กลายเป็นความเสี่ยงขึ้นมา ในวงเสวนาวิชาการแลหลังแลหน้าน้ำท่วมใหญ่ที่แอ่งเชียงใหม่ลำพูนนะฮะในห้วงตุลา 67 ที่เราเห็นกัน โดยภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือมช.มีนักวิชาการครับด้านธรณีวิทยา ด้านโยธาธิการ ด้านวิศวกรรมศาสตร์มาร่วมแลกเปลี่ยนนะฮะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาฮะถอดบทเรียนน้ำท่วมภาคเหนือในอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็คาดการวางแผนจัดการบูรณาการในอนาคต แล้วเอาข้อมูลเนี่ยมาพูดคุยกันแล้วเตรียมที่จะชงเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในห้วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มที่ท่านนี้ฮะศาสตราจารย์กิตติคุณทวีศักดิ์ระมิวงศ์นะครับอดีตคณบดีอาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยาของมช.บอกว่ากรณีน้ำท่วมเชียงใหม่ในเดือนตุลาคมเนี่ยมีหลักฐานว่า น้ำท่วมเชียงใหม่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ 500 ปีก่อน อ้างอิงหลักฐานประวัติศาสตร์ของล้านนาพบว่าเกิดตั้งแต่ปี 2067 น้ำเนี่ยท่วมเชียงใหม่ถึงประตูท่าแพ ครั้งนี้ตุลา 67 ก็กินลึกเข้าไปเกือบถึงประตูท่าแพเช่นเดียวกัน นะฮะอาจารย์ทวีศักดิ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้เชียงใหม่เผชิญกับภัย 4 ด้าน คือ 1 ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เราก็จะเห็นหลังปีใหม่เนี่ยก็จะเริ่มเยอะ เรื่องของน้ำท่วมดินสไลด์แล้วก็แผ่นดินไหว เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ไปกระทบกับสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในอนาคต หน่วยงานต่างๆ ต้องนะฮะตระหนักปัญหาเรียนรู้ แล้วก็เข้าใจถึงสาเหตุจะได้เตรียมรับมือกันด้วย ด้านรองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์นะครับภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมนะครับของมช.นะฮะก็บอกแบบนี้ฮะบอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่ในครั้งนี้ ทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพในการรับน้ำของแม่น้ำปิงที่ลดลง ก็เลยทำให้ตัวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ล่อแหลมและเปราะบางต่อการเกิดน้ำท่วม เพราะว่าแม่น้ำปิงเนี่ยถูกบุกรุกมากขึ้น ส่งผลให้ปัจจุบันเชียงใหม่มีปัญหาความล่อแหลมของพื้นที่ มีความเปราะบางของชุมชนต่อภัย โดยเฉพาะการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นถนนที่มันไปขวางทางน้ำ รวมทั้งจากการเพิ่มของจำนวนประชากรชุมชนแออัดการอพยพย้ายถิ่นฐานสิ่งแวดล้อมใหม่ๆทำให้เกิดความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศนะฮะที่สำคัญคือการบริหารจัดการในพื้นที่ยังขาดการบูรณาการ ขณะที่ศาสตราจารย์ชูโชคบอกแบบนี้ฮะ ความเสี่ยงเรื่องภัยน้ำท่วมของเชียงใหม่มี 3 ปัจจัยหลักๆ คือ 1. ภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change 2. ความล่อแหลมของพื้นที่คือการรุกล้ำลำน้ำกีดขวางทางน้ำนะฮะเดี๋ยวนี้มีรีสอร์ทมีที่พักเข้าไปขวางทางน้ำและ 3 ความเปราะบางคือไม่มีภูมิต้านทานในการสู้รบกับภัย ทั้งความล่อแหลมความเปราะบางเหล่านี้กลายเป็นความเสี่ยง ดังนั้นการจัดการความเสี่ยงจากภัยน้ำท่วมจำเป็นต้องเตรียมป้องกันและรับมือในช่วงน้ำแล้ง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการถอดบทเรียนจุดอ่อนปัญหาอุปสรรคต่างๆนะฮะคาดว่าจะทำข้อสรุปให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม แล้วหวังนะฮะว่าจะเอาข้อสรุปจากวงวิชาการเนี่ยไปเสนอต่อคณะรัฐมนตรีที่เขาจะไปจัดครม.สัญจรนะที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้าพฤศจิกายนนะครับเพื่อจะเอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นแผนในการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของการรับมือกับภัยพิบัติในระยะยาวนะครับ